Going funky. Go funky. Go, go, go funky.
ทำไมเสียงพี่เนมันเบาจัง
โอ้โห พี่เอกไม่เปลี่ยนของกินดิ
ไม่ใครช็อตเลยเฮ้ยเนใส่แว่นด้วยไอ้ตายเออแก่แล้วเราอ่ะ
พี่เอกไปใส่เหมือนว่าอะไรผมไม่
ทำไมเสียงพี่เนมันเบาโก้ไม่ค่อยได้ยินเลย เอาแล้ว
นี่ ไปชับชับชับ เก็บให้หมดของในกระเป๋าอ่ะเก็บไม่ให้หมดเพราะว่ามันจำเป็นอยู่
อื้อหือ
จะไม่มีจะไปหนี
อันนี้เขานำเสนอแค่ฉากเครื่องบินตกใช่ไหม มันก็น่าจะเหลือ
<laughs>
มันก็น่าจะเหลือคนรอดสักสองสามคนนะ นี่เหลือเรารอดคนเดียว
เฮ้ยเราเหลือ3 คนมันไม่ใช่
อ๋อ
อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย
เดี๋ยวกำลังมากำลัง
นี่อยู่ไหนอะ
เนี่ยผมดู กำลังเก็บของเลยพี่
โอ้ไปยันนู่นเลยเหรอ
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยกระลอกกระลอกกระลอก เด็กกระลอกเด็กกระลอกเด็กกระลอก
เมาส์มันปรับตรงไหนพี่เอก เมาส์อ่ะ
กดตัว EXC แล้วคำว่า operation แหละ
ครับ
แล้วไปคำว่าgameplay แล้วไปคำว่า
gameplay ออเมาส์
mouse sensitive
อ๋อครับ
sensitivity มันก็จะมีหลอกให้เห็นไหม หาเก็บของ
อาหารไม่มีเลยอ่ะ
เนี่ยหาตามกล่องอะ ไปหาทำเลสร้างบ้านดีกว่าไหม
เล่นยังไงวิ่งเร็วยังไง
ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหม มันพูดวอได้นะ
วอนะ
อ๋อเออ
กดตัวไหนพี่
มันพูดวอได้
อะไรนะ
กดตัวไหน
กดคิวมา
โหลโหล ปิดเป้งปิดเป้ง
เออ
ฮัลโหล <laughs> กดไอเป็นไอ้นี่ของ
เฮ้ยทำเลไม่ดีเลยตรงเนี้ย ทำเลไม่ดีเลยไปหาทำเลใหม่ดีกว่าไหม
อะไรวะเล่นไม่เป็น เดี๋ยววีเอกอยู่ไหนวะ วีเอกอยู่
เนี่ย
รอด้วย โอ้ โกชินแต่ map GTA ไม่ชินกับ
มันจะมี
map The Forest โอ้โหข้างทะเล จะบอกว่าตกแค่ตกทะเลแม่งก็ตายค่ะ แล้วหน้าตาตัวละครมันสร้างไงไม่เป็นอ่ะ
สร้างไม่ได้
เอาหรอ มันแรนดอมมาให้อ่ะ
มันเรียนรอบหน้า
อย่าเห็ดพิษ
แดดเรียบร้อยแล้ว
พี่เนสนใจกินว่าเห็ดพิษอ่ะ
หาทำเลสร้างบ้านดีกว่าไหม
ถ้าผมมาเจอแล้ว
นี่ บ้านต้นไม้ดีกว่ามาผิดอะไรกันนี่
เราตัดต้องตัดต้นไม้รอบรอบรอบออกก่อนนะ
และ
ไม่งั้นแม่งปีนแล้วแม่งกระโดดใส่ได้
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวสร้าง
ไอ้
บ้านต้นไม้กัน
จะตาย ไอ้ตัดหนีทำไม
เอกตรงนี้กันไหมพี่มานี่ดี วิ่งมาผมเลย
มันยังไม่มีเชือกอ่ะ
เดี๋ยวเราไปหากันดีกว่า เนี่ยพี่วิ่งมาผมเลย
แย่ดูก็ถืออะไรสิ พี่เอกเอาไหมหัวกระต่ายเอ้ยหัวกระรอกเอ๊ะกระรอกหรือกระต่ายวะกระต่าย
เอาเลย
ไปพี่ตรงเนี้ยริมทะเลตรงเนี้ย
เดี๋ยวเอาออกไงวะตัวไอ
ตามนี้ไปเรื่อยๆ
มันเอาหัวกระต่ายออกไงพี่ เดี๋ยว
โกโมแต่ลากระต่าย
คือว่าตอนนี้หิวหิวแล้วไม่รู้จะยังไง
หนีแล้วคุณ มีขนมไหมย่างนะกดย่างได้เนี่ย กดกินเนี่ยเห็นไหมต้นเนี้ยกินได้
อันไหนอันไหน
เนี่ย
ไปพี่ผมเจอฉลามเกยตื้นปลาวาฬเกยตื้นเต็มเลยมาเรามาสร้างตรงนี้ดีกว่า
เอาสร้างริมทะเลอ่ะ
เออ มาตรงนี้ดีกว่าไหมเจอเรือด้วย
จะบอกคือว่าโก้ไอ้ stamina ชาร์จได้หน่อยเลย เพราะมันหิวอ่ะ
เดี๋ยวย่างอะไรให้กินเก็บกระต่ายไว้แล้วกัน นี่ไปไหนแล้ววะ
ผมอยู่ในเรือพี่
เฮ้ยมีเห็นเชือกมีเชือกไหมเก็บเชือกไว้ด้วยนะ
จะบอกว่าตรงเนี้ย
เออนู่นนั่นน่ะ
จะบอกว่าตรงเนี้ยตอนคืนแม่งโคตรเยอะ
ใช่
ตรงนี้เหรอ
ใช่
ผมเจอรูปอะไรไม่รู้พี่
มีเหลือเชือกไว้สักเส้นหนึ่งเดี๋ยวจะสร้างบ้านต้นไม้
โอ้ย รออย่างเดียว ไปช่วยอะไรเขาไม่ได้
โอ้ยเราอยู่บนเรือไหมกลางคืน
อยู่บนเรือไหมจะดีเหรอ
ผมฟาร์มหมดแล้วพี่
เฮ้ยเต่าเต็มเลยเต่าเต่าเต่า
แต่ไม่น่ามีเชือกนะ
เต่า
ไม่เจอเชือกเลย
เต่า
มีอะไรมั่ง มี เฮ้ยมีเม็ดผักด้วย ก็มี
โอ้ยผมโดเชือกมาได้
อ่าฉันถือหัวเต่า
พี่เอกผมได้เชือกแล้วพี่
เก็บไว้เก็บไว้
เดี๋ยวนะ
ไปสร้างบ้านกันดีกว่า
แล้วก็ดองเต่าหายไปไหน เดี๋ยว
ใต้น้ำเขายังทำให้สวยเท่า GTA
เฮ้ยใครได้มา
ไปเก็บกระดองเต่าไว้อันนึง
เนี่ยใคร
กระดองเต่าเก็บไว้
ก็ได้มาเก็บโก้เก็บไม่ได้เต็มพี่เนยอ่ะ
กินเต่า มันไม่กินเต่ากินเต่า
พี่เห็นก็ถือหัวแล้วไหม <laughs> ค่าอะไรได้ถือหัวอย่างเดียวตอนนี้
นี่ไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่พี่
เอาโก้หิวไหม
ฮะ
เฮ้ยผมได้นาฬิกามา
โก้หิวโก้หิว
เก็บไว้ในกลางมันครับเอาไป
ดูเวลาได้ว่าตอนไหนจะมืดหรือยังไม่มืด
รู้สึกว่า ผมได้ของดีกว่าเดิมแล้วเนี่ย
ตับขาดไหมเนี่ย
ผมสับแล้วได้อะไรวะเนี่ยไม่เห็นได้เลยเลย
เออเอ้ยได้หัวแล้วใช่ป่าวะ นี่ เน่
ดูดิดูดิ
<laughs>
ไม่เดี๋ยวเอาหัวมันมาย่าง เฮ้ยไปตัดไม้เร็วเร็วเร็วไปตัดไม้ไปตัดไม้
เออหัวยาก
แล้วคือว่า
นี่มีอยู่แป๊บนึง
จะเอาออกไงวะเนี่ย
เอาไฟเหรอ ตรงนี้เลย
กินน้ำยังไงกินน้ำยังไงบอกหน่อย
กดเข้าไปอ่ะ
กดอะไรยัง
กดตัวไอ
ไอ ตัวไอ แล้วยังไงอ่ะ
พี่ผมเหมือนได้อะไรไม่รู้อ่ะ
พี่เอกแล้วไงอ่ะ ตัวไอแล้วไง
แล้วกดมีขวดน้ำไหมอ่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยจิ้มหายแล้ว แป๊บนึง ทำไงวะเนี่ยทุกทีจะใช้ขวดน้ำ
ขาดหินนะเดี๋ยวช่วยหาหินมา
ผมจะเริ่มตัดไม้นะ
ตัดเลย
โอเคเดี๋ยวตั้งเตาผิงปลาหมึกรอเลย มีอะไรเนี่ยโอ้ยมีเนื้อย่างก่อนเลย วันนี้ยกให้โก้เป็นแม่ครัว
แล้วใครเป็นคนแบกไม้เดี๋ยวผมตัดเองเนี่ย
เดี๋ยวสร้างบ้านต้นไม้ดีกว่า สูงสูงเลย มันจะได้ไม่มากวน มาต้นไม้
ทำยังไงก็ไม่เป็นหรอกนะไอ้พวกเนี้ย ไม่รู้ลืมเอ้ยไม่เคยเล่นแค่นี้แค่นี้ มาเต็มละ เหลือแค่น้ำตอนเนี้ย
มันต้องตัดต้นไม้ออกหมดก่อน ตัดเคลียร์
เดี๋ยวมาขนไม้กันด้วยนะเดี๋ยวผมตัดทิ้งไปเลย
ใช่ตัดต้องรีบก่อนมืดเดี๋ยวไม่มีนอน กูมาช่วยตัดก่อนก็ได้
อุ้ย
เรื่องครัวเดี๋ยวค่อยไว้ทีหลัง
ใครก็ได้ช่วยหน่อยใครได้ช่วยหน่อยจะตายหาแล้วโดนไม้ทับเนี่ย
เป็นไร
โดนต้นไม้ทับ
โอ้
ตายครับ มาเกิดใหม่เลยกู
เกิดใหม่เลยเหรอ
ใช่
ช่วยไม่ทันให้โทษที
ดูด้วยเวลาต้นไม้จะตกอ่ะ ไม่ใช่ว่าคนที่คนหลบนะคนตัดอะดูด้วย
<laughs>
โอ้ตายแล้วขวานกูไม่มีด้วยไอ้ชิบหายแล้วขวานเอาที่ไหนอะ
อืมวิ่งมา
เนี่ย
เอานี่เลย
มันมีตกอยู่นะ
วิ่งมาที่เดิมเลย
มันตายไหนวะโก้มึงจะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมู่บ้านมันโอ้ตาย ใช่ป่ะไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนมาตีผมว่ะพี่เอก
อะไรนะ
มีคนมาตีผมว่ะ อุ้ยมันมาเยอะเลยอ่ะพี่ วิ่งมาช่วยกันก่อนวิ่งมาช่วยกันก่อนมาช่วยกันก่อนเนี่ยนี่หนึ่งตัวนี่หนึ่งตัว
นี่ โอ้โหสองตัวชิบหาย
ของไงดีวะเนี่ย ไอ้กู้
โก้ร้อนนะ บวกแม่งเลยดิ
โอเคได้
มันคาบค้อนในหัวกะโหลกอย่างนั้น
คลิกขวาคลิกขวากันคลิกขวากัน
ครับ ครับยังไงอะครับค้อนหัวกะโหลกอะไรอย่างนั้น
แป๊บหนึ่งใช้กระโหลกแล้วก็ไม้
ทำไงก็ไม่เป็น
ลุมตัวเดียวให้รอดหรือเปล่าลุมตัวเดียวมันตายก่อนพี่
คลิกขวาคลิกขวากัน
Hammer hammer
มันไปไหนอ่ะมันหนีเหรอ
คือว่า craft ยังไงก็ไม่เป็น อ๋อได้แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเนมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเนมาช่วยหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
มาช่วยหน่อยเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ทันแล้วแหละ ตาย
ใครตาย
โอ้โหแล้วเนี่ย
เดิน เออของหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตายโอ้ยผมตายอีกแล้ว
พี่เนยอย่าตาย
มันสู้ยากมากเลยอ่ะ
แล้วไม่ตาย
โก้เก็บของให้หน่อยเก็บของไว้หน่อย
โก้
ไม่ต้อง
พี่เอก
มาหาพี่หน่อยโก้
เก็บก็ได้
พี่เอกตายตรงไหนยังไม่รู้
โก้มาช่วยพี่หน่อยโก้ไอ้โก้มาช่วยพี่หน่อย
กำลังไป ตรงไหนวะ
ไปทำแล้วเนี่ย
ทันมั้ยน่ะ
พี่ถ้าเราตัดไม้กันเลยอ่ะ มัน
แม่
อืม
สู้ยากขนาดนั้นเลยเหรอพี่
งยากขึ้น มันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอก
หรือว่าเราไม่มีของกัน
ใช่
ตื่นมาไอพี่เนตื่นมา
โอ้ย ไปเอาพี่เอกแล้วไอ้เหี้ยนั่นตายยัง หรือมันหนีกันไปแล้ว
ที่ใส่ละตกเขา
นะตกเขาตาย พี่เนฆ่ามัน
มามันอยู่ไหน
ตะกี้ยังเห็นอยู่เลย เดี๋ยววะ
ช่างหัวช่างหัวปล่อยมัน โก้มาเก็บศพเดี๋ยวเอาศพมันไปย่าง
กระเป๋าของยังอยู่ไหมอ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่พี่กระเป๋าพี่เอกยังอยู่
เก็บไว้ก่อนนะ เอาไว้หน้าเดี๋ยวไป จะรีบสร้างบ้านไอ้เหี้ยแม่งก็มากวนในสัตว์ตัวเหี้ยพวกนี้
โก้แบกไปเผาให้หมดเลย พี่เอกเราสร้างบ้านเล็กกันอยู่ประทังชีวิตเอาสักคืนหนึ่งดีเปล่า กด C โก้กด C
มันไม่วางให้อ๋อมันยังไม่เป็นชิ้นอ่ะ แล้วทิ้งยังไงอะพี่เน
กดทิ้งกดตัว G
จะตี เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเจออะไรยา
มันคล้าย ARK อ่ะแต่มันในป่า
อาร์คเคยเล่นมันง่ายกว่านี้จริง บอกเลย ตอนนี้กดปุ่มลวนไปหมดแล้วก็
ของผมเอาจริงๆที่ผมตายไม่ได้เนี่ยของผมเยอะมาก ทั้งแอร์ออกซิเจนผมมีอยู่นะผมมีออกซิเจนสองอัน ตายไม่ได้หรอก
ต้องรีบหาบ้านแล้ว
เดี๋ยว เราสร้างบ้านกระโปงกระโปงก่อนก็ได้พี่เอก มันไม่ได้แล้วว่ะ
มันไม่ไหวแล้ว
ไหนกระเป๋าพี่อยู่ไหน
มันมืดแล้ว อยู่ที่เดิมพี่เอกไปหาเลย
มีไม้ท่อนเดียวทั้งตัว โอ้แม่งหิวโซเลย ไหนกระเป๋า ไปตายเถอะ
อยู่ที่เดิมไหมพี่
แหมมีตอนนี้ไม่กลัวแล้วมี Molotov แล้ว
ไหนกระเป๋าไม่เห็นมีเลยให้ตายเถอะขวานเกินกูไปหมดเลยนะเนี่ย
พี่เอกตายตรงไหนอะ พี่เอกตายตรงไหน
ไปไหนวะเนี่ย
แต่ตรงที่เราเก็บศพเมื่อกี้โก้พาพี่เอกไปดิ
นี่ไงนี่ไง
เจอยังพี่เอก
เจอแล้ว ได้แล้วโอ้โหได้คืนแล้วดีใจโคตร
ไม่มีอะไรดีใจเท่านี้ใช่ไหม
โอ้มีขวานมีอะไรเต็มไปหมดเลย
ถ้าจะเติมเลือดนี่ต้องใช้อะไรเติมพี่ยาหรือเปล่า
เออยายที่เป็นกระปุกขาวๆเล็กๆอ่ะ
ตัวโก้มีอ่ะ แล้วก็แดกไปแล้ว
อืมกินแล้วเรียบร้อย
มาสร้างบ้านก่อนดีกว่ามาเร็วๆ
มามามามืดแล้วเนี่ย
หรือว่าจะนอนเรือคืนนี้
จริงเหรอ
มันมีที่ save อยู่บนเรือ
ผมไป save แล้ว
ไปดีกว่าไป save ดีกว่าปะ
ไปไป
ว่ายน้ำยังไง
ไปนอนกันดีกว่า กดจีบลงไปเลย มันไม่มาที่เรือได้ใช่ไหมพี่มันว่ายน้ำมาได้ไหม
ได้นะโก้
ไม่น่าจะได้
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ว่าพี่ ไอ พี่เจมเขาไปยังไง
มีฝนตกแล้ว
โอ้ในน้ำเยี่ยมาก
น้ำมันทำมาแบบเบลอร์มากอะ
อืมน้ำมันทำมาไม่รู้เรื่องอะ ตรงไหนที่ save อ่ะ
เนี่ย
อยู่ในห้องนี้
โอ้โหติด bug ติด bug จริง ใครก็ได้ช่วยด้วยติด bug
ติดอ่ะ
ไหน
นอนตรงไหนพี่เอก
ตรงไหนพี่เอก
นี่
ไหน
นี่ก็นอนได้ไหมเนี่ย
นอนได้เหรอผมไม่ได้นะ
ตรงไหนจุด save
แป๊บนึงอยู่ข้างบนอ่ะมันอยู่ข้างบน
ตรงไหนจุด save อ่ะตรงไหนจุด
นี่ตามมาเลย
save อ่ะ
นี่ เห็นไหมตัวแซดอ่ะ
ไหนอ่ะ ไม่ขึ้นเลยนะ
นี่อยู่นี่
เอาหยอก
มันไม่อยู่นู่น
นอนก่อนไหม
ออก
หนึ่งคนละ
กดแซด
สอง
สามละเรียบร้อย
โอเค
พี่เอกงั้นผมไปก่อนนะเอ้า
อ้าวอีกคน
ใครอ่ะ
โอเคได้ เนไปแล้วเหรอ กด save ยังอ่ะ
ครับเดี๋ยวนี้ไปแล้ว เดี๋ยวยังไม่ save เลยเดี๋ยวก่อน กด save แล้วเอ้า โก้เดินออกไปก่อนโก้ อ่ะมา
โอ้กด Z อ่ะ
ครับ
โก้กดได้ อืมโอเคได้ละ
โอเค
เดี๋ยวให้ผมไปก่อนนะเสบียงอะไรมีที่ผมหมดอ่ะ
โอเคได้
อ่า
โอเค
จะเล่นกันยาวไหมอ่ะ
สักนิดนึง
ก็ เรื่อยๆ
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมเอาของให้
เอาจริง